วิธีสร้างเงินล้านผ่าน AI ด้วยเสียงเพลงหลังจากที่ข้าพเจ้าได้แนะนำวิธีการใส่ s โนว AI ในการเสียงเพลงก่อนหน้านี้เนาะ้าบริษัที่ยำพันได้ไดบังการลองกดกลิก์อยู่ลุมคลิปวิดีโอนี้เพื่อเอาไปต่อกับคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะาตัดต่อวิดีโอ เพื่อที่จะอัพลงไปใน YouTube นั่นเองเนาะก็คือขั้นตอนที่หนึงเนาะหลังจากที่เขาไดเสียงเพลงจาก s u n น่เอเขากระทำการาดาวน์โหลดออกมาไวในมือถือของเขาหลังจากนั้นเขาก็จะนำเพลงตัวนี้นี่ไปประกอบภาพเนาะในคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะเห็ดเป็นภาพเดียวเป็นอ,ออ a u d ออ o f f i ชียล นาะที่เขาเห็นใน YouTube หลายๆในปัจจุบันเนาะหลังจากที่เขาได้เพียงตัวอย่างเนาะเพลงนี้นี่เขากระทำการอาานดาวโหลดเนาะดาวโหลดเป็น MP3 ใส่ AI ในการสร้างโฮภ,ภาพก็คืออาจจะใส่ l ีโ n นาร์ตัวนี้ฟรนะีเนาะอ่าถ้าใดรที่ว่ามักใส่ฟรีลีโอนาร์โหรืออาจจะใส่บิง นะาศายบิงซะบิงเอไก็หน้านี้ข้าพเจ้าก็ได้แนะนําเป็นทีมไอ้แล้วนาะในเรื่องของ Bing AI อนะเอาเข้าไปที่บิงสักก่อนนะสเต็ปของมันก็คือเข้าไปที่ Bing AI เนาะถ้าผู้ใดที่ยังไม่ท่านได้เข้าใจเกี่ยวกับ Bing AI ลองไปเบิ่งในช่อง y t u t u ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เคยได้แนะนํา วิธีการใช้งานในเบื้องตน้นเป็นที่ห้อยแล้วเนาะหรือทำอะไรติ๊งบกคักบนเน่ก็สามาัยเลจากเขาคอร์สเนาะเพราะว่าในคอร์สในกลุ่มนี้ก็ะจะแนะนํารายละเอียดหลังจากที่เข้าบิงปุ๊บนี่ติ๊กเข้าไปเนาะอันนี้หลังจากติ๊กเข้าไปปุ๊บเขากับพิมพ์คําที่เข้อยักใดลงไปเนะะาะหลังจากที่เข้าพิมพ์เข้าไปนี่เขากับจะได้หกภาพ ตามที่เขาต้องการเนาะเขาก็เลือกเบิ้งเนาะข้างนึ่งนี่จะได้อยู่สีภาพโดยรวมเนาะสีภาพสีภาพเขาก็สามารถจะเอาภาพใดภาพหนึงเพื่อมาประกอบเนาะาสมมติว่าเขาได้ภาพนี้หนะลังจากนั้นเขาก็ทำการดาวน์โหลดเอาเนาะ เนี่เขาก็จะได้ภาพที่เขาต้องการเพื่อไปประกอบกับเสียงเพลงเนาะไปเบิ้งน้ากันวิธีการประกอบนารักก็ละละคือข้าพเจ้าอยากจแนะนําวิธีการประกอบก็คือใส่แคปคัตเพลงเขามีแล้วเนาะเอภาพเขามีแล้วอต่อไปข้าพเจ้าจึงจะมาสอนหรือว่าแนะนําวิธีการเอาภาพนี่ไปเป็นวิดีโอเป็น MV เลยเนาะแต่ตอนนี้เขามาฮหดเป็นออดิโอออฟฟิเชียล หลังจากนั้นเข้าไปที่แคปคัดเข้าไปที่แคปคัตแคปคัดก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเนาะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาซึ่งโฮบที่เขาได้จาก Bing AI นาะโดยทั่วไปมันจะเป็นโฮบแบบหนึงน่งหนึฉะนั้นแหละอาจจะไปตัดต่อหรือจะใส้แบบหนึงน่งหเลยกระด่ตัวอย่างปุ๊บนี่โฮบภาพเนาะโอเคโฮบภาพนี้หลังจากนั้น เฮ้ากับอดเพลงแอดเพลงเนาะโอเคนี่เอาเพลงเนาะทุกอย่างหลังจากนั้นก็นดึงลากเลยข้าพเจ้าจะใส่เป็นภาพเดียวาภาพเดียวเนะประมาณนี้อันนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของว่าจะเป็นการตัดต่อบอเนาะ ปึ๊บโอเคประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นขาพเจ้านี่ก็จะทําการหรือเฮ้าไปแต่งภาพซะก่อนก็ได้หลังจากนั้นขาพเจ้านี่จะทําการเขียนซื้อซะก่อนเนาะเขียนซื้อเพลงตัวอย่างนี่ปึ๊บซื้อ pink. เพลงอ่าหลังจากนั้นอาจารย์จะทําการใส่เอฟเฟกต์ให้กับวิดีโอทั้งหมดโด้วยการเพิ่มเอฟเฟกต์นะดยการเพิ่มเอฟนะเ,เอฟกต ขบว่าเจ้าจะใช้เป็นตัวตัวนี้เนาะ nature nature จะใช้เป็นควันนะโอเคปับควันห้างกระปัดปรับปรับควันอ่ะประมาณนี้พอเห็นสุรวๆสวเนาะพอเห็นควันหรือจะเพิ่มเติมตัวอื่นก็ได้ copy duplicate จะ replace ตัวนี้เป็นฝน หรือจะเอาตัวนี้ใส่ก็ได้เนะ่ะอ่านี่ใส่เข้าไปตบ p l พิ a t e เอ่อตัวนี้จะใช้เป็นฝน่ะนี่ โอเคน,นอกจากนั้นแล้วดูพิเค e อีกเนาะก็แล้วแต่ดูพิเค e ปุ๊บตัวนี้ข้าพเจ้าจะทำการไซส์เป็นให้มันมีการหนึ่งจักหน่อยนะโอเคกประมาณนี้เนาะตกแต่งวิดีโอ,อประมาณนี้ประมาณนี้ทุกอย่างแม่นไซส์ใหญล้งจากที่ห้องตัดต่อเป็นเทียงหอยแลลวเนาะ เฮากับเอ็กซ์พอร์ตออกไปหลังจากเอ็กซ์พอร์ตออกไปปุ๊บห้องกับไปอัพลงไปใน YouTube ถ้า่านเกณฑ์เ้องก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้เลยบางคนบอกโอ้มันมาแมนยังยงๆแมนแล้วมันมาแมนยังไงต้องคำนึงถึงว่าก่อนที่ห้องจะได้เงินสี่ล้านกีบเนาะเฮ็ดเบียดหนึ่งเดือนอ่าให้เข้าใจได้นั้นฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เส้นกันฟังค่อยว,ว,ว่ามันคือง่ายเนาะ แต่ว่ามันต้องอาศัยความพยายามความสม่ำเสมอความคือมักหักกับบอแมนเนาะมันกับบอแมนเรื่องง่ายๆแ,แต่ความเป็นไปได้เนาะที่้ระเจ้าเบาโบไม้ของเบาเอเคเจ้าเสียเงินสิบเรียนปุ๊บเจ้าจะผ่านมันกับบอแมนแต่ความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไวงา่ายซะท้าเฮ้า อยู่กับมันศึกษากับมันและเ้าเห็ดแท้ทำจริงนั่นเอง